กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแม่กึหลวงหมู่สิบ อยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่นะครับ วันนี้เปิ้นจะไปวังตะเคียนกันสำหรับบ้านแม่กึหลวงทั้งหกหมู่บ้านนะครับ เปิ้นนัดตัวที่จะไปดำหัวท่านพ่อเลี้ยงคำจันบุญแล้วก็แม่เลี้ยงสุขจันบุญนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางนะครับผม ครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบ้านพ่อเลี้ยงคำจันบุญแล้วก็แม่เลี้ยงสุขจันบุญนะครับ ผมเปิ้นเป็น เอาง่ายๆนะครับ เปิ้นเป็นนักบุญตนล้านนานะครับ ผม อ่าพ่อหลวงคำจันบุญนี่เปิ้นเป็นคนที่มีบุญอ่าเป็นคนที่ใจบุญใจกุศลนะครับ วันนี้ก็จะได้ไปดำหัว อ่า วันนี้นะครับสำหรับคนที่จะเดินทางมา อ่าร่วมดำหัวนะครับ ทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศละปูนละปางเจียงใหม่เพื่อกันมาก่อนเดี๋ยวไปชมในพิธีกันครับ วันนี้มาตัวขายพ่อของพ่อเนี่ยนี่ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยหล่อๆทั้งนั้นเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปปากันที่บ้านพ่อเลี้ยงคำจันบุญ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมต้าพ่อเลี้ยงคำจันบุญ ติดติดกับฝั่งพม่านะครับผม นี่รับชมกับบรรยากาศนะครับผม ถึงแล้ว โอ้รถมาเป็นเลอะเถอะ
นอกเนี่ยไอ้บึ้ดเดี๋ยวออกไปส่งโต๊ะอยู่อ่ะต้องไปก่อนนะ เอาเดี๋ยวช่วยป้า
ถึงบ้านป้าเลี้ยงคำแล้วนะครับผม คนไม่คือสันต้าคนมาก่อน วันนี้นี่น่าจะมากันหมดนะครับหกเจ็ดหมู่บ้านนะครับผมแปดหมู่บ้าน แม่กระสาน้ำยิบโกโก้อย่างก็น่าจะมากันหมดอะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศตอนลงรถความกำหนึ่ง ครับตอนนี้มาถึง บ้านพ่อเลี้ยงคำจันบูรณ์แล้วนะครับผม อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นพม่านะครับผม ที่สร้างตึกนี่นะ ติดกับพม่าเลยเดี๋ยวเราไปพ่อ ที่เปิ้ลจัดเตรียมไว้ที่จะดำหัวนะครับ วันนี้เรามากับรถท่านผู้ใหญ่หมู่ที่สิบ
หนูมากองใส่จิ้นละครม่านมาปิ้งใส่จิ้นละครม่านมามาเป็นตู้
อันนี้คนหมู่บ้านแม่กึดหลวงทั้งนั้นเลยนะครับ มาวันนี้นะ ตากล้องก็มาตัววันนี้น้องดอย โอ้ ถ้ายังมีจ้างซอตัวเหี่ยก้ามหูนะ <laughs> ต่อต่อต่อวงดนตรี มาเป็นรถเทรลเลอร์เลยนะครับผม เอาว่าวงดนตรีนะครับผม อันนี้กำลังมาก็ว่าจะเก็บหมูนะให้กำลังมาครับผม
ก็ ขอขอบคุณครับ ผู้ใจดีนะครับ
คนแต่งตัวป่ะ
ไม่มีหมด
เอามาไหมมาไหม
บ้านหนองบัวนะครับก็วันนี้ครับนับว่าเป็นโอกาสดีนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับจาก
พิธีเปิ้น กำลังเริ่มนะครับผม
สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ ก็ที่ก็มาดูแลมา รดน้ำดำหัวขอพรนะครับจากรายการ ยายเมียนน้ำหมากกระจายนะครับวันนี้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พบปะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับว่าเราเห็นในโทรทัศน์
ตอนนี้มีช่องรายการอื่นมา ตอนนี้มีช่องรายการอื่นมาถ่ายทำตัวนะครับ
ยายเมียนน้ำหมากกระจายนะครับตัว
แล้วก็ตอนนี้
ในนามของครอบครัวจันบุญนะครับผู้เลี้ยงความจันบุญแม่สุขจันบุญนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมรดน้ำดำหัวได้ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่
ตอนนี้จะมีการแสดงนะครับผมแล้วก็มี
สำหรับวงดนตรีวงนี้นะครับ
อ่าช่องห้านะครับมาทำกัน
ลองมาสัมผัสดูนะครับว่า
ถ่ายทอดสดตัวนะวันนี้
จะม่วนบ่ม่วนนะนะครับ
เดี๋ยวก็จะมีการแสดงนะครับตอนนี้เปิ้น
อาหารนะครับเมื่อเดินทางมาถึงแล้วจัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นิมนต์พระสงฆ์ มาทำพิธีตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ถ้าเปิดบริการได้ก็เรียนเชิญครับเปิดบริการได้
ลำดับไปก็จะมีกัน
นะครับ
เนี่ยหอมน้ำข้าวมิ้นส้มปล่อยนะครับผมแล้วก็
ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ท่านที่มาถึงก็หาที่นั่งนะครับเก้าอี้อาจจะซ้อนๆกันอยู่สามารถหยิบยกออกมานะครับหยิบยกออกมา
หัวพ่อเลี้ยงคำเป็นลำดับไปนะครับ
นั่งได้ตามอัธยาศัยนะครับนางรำถ้าพร้อมแล้วนะครับจะแสดงก็
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปพอบนหน่อย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาบุญครูบาตานะครับวัดมงคลนิมิตนะครับครูบาบุญนะครับ
สวัสดีครับ
วัดศรีบำเพ็ญนะครับได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับครอบครัวจันบุญนะครับท่านได้มาให้พรเพื่อเรียกความจันบุญพร้อมและสุขจันบุญนะครับ
ครับ
วันนี้สนุกสนานแน่นอนครับรับประกันความสนุกสนานด้วยนะครับ วงดนตรีจากกำแพงเพชรนะครับเดินทางมาถึง เมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันนี้นะครับติดตั้งเครื่องเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้นางรำนะครับนักแดนเซอร์ของเราก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับแต่งเนื้อแต่งตัวกันอยู่หากพ่อพี่น้องนะครับมาถึงแล้ว ก็ หาที่นั่งนะครับตามอัธยาศัยนะครับสะดวกนะครับตรงไหน
ได้ครับ
ใกล้กระติกตรงไหนก็ไปหยิบมาได้เลยนะครับ
ถ่ายรูป
สามารถนำมา ตอนนี้ตามอัธยาศัยนะครับเป็นความประสงค์ของคุณพ่อคำนะครับว่าไม่อยากให้พวกเราได้มีพิธีการอะไรเยอะแยะมากมายอยากให้พวกเราได้สนุกสนานสบายๆนะครับเรามาพบปะพูดคุยกันกับคุณพ่อนะครับขอพรเป็นการส่วนตัว
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
แต่ละกลุ่มแต่ละคณะที่มาถึงแล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เด้อ
นะครับด้านหน้าทางขึ้นด้านหน้านะครับเราก็จะมี ถังไว้ใส่น้ำตะวิต้นปล่อย
วันนี้นักแสดงเพื่อนจัดเต็มนะครับ ครับวันนี้มีโรงทานที่ไหนมาร่วมห้องนะครับเอามาพอกัน มาทางนี้ก่อน
หมู่เก้า หมู่เก้าไทยสามัคคีนี่ชุดสีชมพูใช่ป่ะโอ้
อันนี้โรงทานหมู่สามนะครับที่นำมาร่วม
ครับทีมเด่นของเปิ้ลเนาะเป็นยาหัวเปิ้ลนะหมู่เก้า
อันนี้ของวัดมงคลนิมิต
วัดมงคลนิมิต
ไอศครีมวัดมงคลนิมิต
เอาไปได้ไปที่
วัดมงคลนิมิตนะครับผม
อ่านี่ของวัดมงคลนิมิตอ่าตำส้มวัดมงคลนิมิต
บางครั้งนะโอ้แต่งหน้าแต่งตาแต่งคิ้วแต่งปากเรียบร้อยแล้วเอาแปดได้ไปที่ดนตรีเพื่อเด้อ
อ่าเดี๋ยวจะ เอา น้ำหวานวัดมงคลนิมิต
นะครับ ก็จะได้ลองเครื่องเลยนะครับ
อ่ารอไอ้ยำหน่อไม้ยำหน่อไม้ของวัดมงคลนิมิต
ตอนนี้กำลังเริ่มนะครับผม
อ่ากำลังเริ่มนี้ไอศครีมนี้
นี่
อ่า
ไอศครีมลุงโฮม
ของ
<laughs> อ๋อลุงโฮมแล้ว
ของวัดมงคลนิมิตของวัดมงคล
ของวัดมงคลนิมิตนะครับผมคนเหมามานี่มาร่วม
วัดมงคลนิมิตมาช่วย
อ่า มามาพอตั้งนี้มาพอสาวๆพ่อง สาวๆแม่บ้านวัดมงคลนิมิตงามกันทุกคนเลย
สายยิ้มกล้องกับมาสักอย่างยิ้มจะเดินมาเออยิ้ม
ยิ้มละยิ้มเลย ยิ้มใส่บ่าวน้อยนี่
หลังนะครับสามารถ
ไม่นานไม่นานเนาะ
<laughs> นี่อันเลยเลยเลย
ได้
อันนี้นางรำเพิ่นก็จัดเต็มมาเลย
อันนี้เข้าวัดมงคลนิมิต
อันนี้เข้าวัดมงคลนิมิตนะครับผมนี่
เลี้ยงเลี้ยงคนได้สามพันคน
จะเป็นแบบนี้เลยนี่ <laughs> เนี่ยกินก็พอเลย โอเคเดี๋ยวไปพอลายพุ้นตัว อันนี้จะเป็นโรงทานจากที่ไหนหมูเดี๋ยวพอก่อน
ค่ะอันนี้แม่สาวจ้า
อันนี้แม่ตาวนะครับผมเป็นเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยขนมเส้นขยุ่มมือ มือก็ได้จ้อนก็ได้เนาะ <laughs> อันนี้ขนมเส้นขยุ่มมือแม่ตาว อันนี้มา บ้านแม่กือสามต้าหมู่แปดผู้ใหญ่ตุ๋ยส้มตำมะม่วงนี่ นี่เลยครับนี่เลยถาดสวยๆแบบนี้เลย นี่แม่ครัวเปิ้นสวยทุกคนเลยเอากล้องกวาดมาเนาะแม่ครัวเปิ้นสวยทุกคนเลยนี่ยิ้มหวานตัว อืม ไหน อ่าสวยหมดครับ <laughs> แม่มาพอตังนายบ้าง ขอโทษนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้โรงทานกระบองจ่อหลังวัดอรัญ หน้าตาเปิ้นกระยาสวยๆแบบนี้แหละกระบองจ่อนะครับผม นี่มีเครื่องปรุงไหนมาพอเครื่องปรุงเนาะ อันนี้เป็นอะไรครับ น้ำมะขามเปียกอ่านี่นี่นี่
น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำอ้อยแล้วก็ถั่วป่น
เออ นี่ อันนี้เป็นอาหารกระบองจ่อแบบ
อาหารพื้นบ้านแม่สอดจ้ะ
เนี่ย พื้นบ้านแม่สอดนะติดตะเข็บชายแดนเนี่ยจะได้กินแบบนี้นะครับผมมา ต่อมานี่เป็นโรงทาน ร้านส้มตำโคตรอร่อยในซอยวัดอรัญแน่ เออยิ้มสวยต่างหากนะ เออ อันนี้มาพอส้มตำนี่
ใช่ไหม
โอ้โห น่ากินมากเลยว่าพ่อพ่อแม่เพิ่นตำเนาะ
คนต่ำดูดูคนต่ำนี่ลูกดูคนต่ำเนาะ
ดูคนตำเนาะ เฮียออกว่าพอเนาะพอแน่เนาะเฮียออก
เฮียบออกแต่คนช่วยต่ำเนี่ย
เฮียบ่ออกนะครับผมแสดงว่าบ่ฮ้อนเตี้ย อ่าหน้าต่อมาต่อมา มานี่ครับผม อันนี้โรงทาน สวัสดีครับโรงทานที่ไหนครับ
ไส้กรอกติดปาก
ไส้ ไส้กรอกติดปาก อ๋อมันต้องติดปากมันถึงจะเข้าปากได้นะครับผมนี่ จะหมดแล้วนะครับเออเสียดายอันเลยเลยอันนี้คนวังผาก้า
จ้า แม่ที่ไหนท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่บุญหมู่สองจ้า
หมู่สองอ๋อโอ้เปิ้ลมีคนงามๆทั้งนั้นเลยนะครับมาวันนี้ อันนี้จะเป็นโรงทานของ
วันพุธไป กะโหลกจ้า วันพุธไป
เดี๋ยว
ดำหัวครูบาดิเลก
หวัดดีสาวกัน ถ้าจวนกับไป
อ่า
สาวสาวจวนไปดำหัว
ครูบาดิเลกวันพุธไปต่อค่ะ
อ่าวันพูด เราจะโทรไปเนอะ
ช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยวอื้ออู้กันนะจ๊ะ
ต้อง
สลีดอะ
ต้องต้องขอประชาสัมพันธ์นะครับที่
อันนี้จะเป็นโรงทานของ
จะใช้ยูทูบหรือว่า
รวงข้าวทอง ครัวข้าวทอง ครัวข้าวทองนะครับผมนี่อันนี้เป็นอย่างไรก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับกำลัง
อ๋อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นรสเด็ดนี่นี่ ก๋วยเตี๋ยวแห้งกินไม่ได้เพราะมันแข็งต้องกินน้ำตัว
ก็มีน้ำก็มี
อ่าถ้าแห้งเอาน้ำไปตัวแก้วหนึ่ง โอเคนี่รู้เรื่องนี่พอที่มันกลน
นะครับก็เชิญด้านล่างนะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำกล้วยเตียวขอยืมกล้วยหน่อยละ ขอยืมกล้วยโกนหัวก่อนนี่ ก็เรามาซุ่นมาซุ่นร้านเปิ้ลลงทานเปิ้ล
กำลังผล
นี่อันนี้น้ำใสอ่ะมามาบอลนี่เหรอ นี่นี่จะเป็นน้ำข้นนะโอ้เปิ้ลจะตักละ อ่ะเชิญเลยครับ <laughs> นี่
รับนาย
พ่อพ่อพ่อหน้าก๋วยเตี๋ยวแหละพ่อหน้าก๋วยเตี๋ยวแหละพ่อหน้าก๋วยเตี๋ยว นี่น่ากินขนาดไหน <laughs>
เพราะว่า
เอ๊ะไอติมนี่มันต้องเข้าคิวตัวไหน
เข้าได้เข้าได้ดอก
ขอ ขอสักสองก๊อกเลย
ได้เลยสามก๊อกก็ได้
อย่าเอาฮื้อแต่กล้องก๊อกหนึ่งเพราะผมจะจิ้มก๊อกหนึ่ง
ได้เลยได้เลยสามก๊อกก็ได้
ไอติมวัดมงคลนิมิตอ๋อสาวๆมาแล้ว สาวๆมาแล้วนางรำมาแล้ว
ที่ลงไทยได้เลยนะครับ
นี่นางฟ้านางรำตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวสูงมาแล้วครับผมสวัสดีทักทายกันนะจ้า <laughs> สวัสดีครับนี่กำลังกินไอติมอยู่เลย เดี๋ยวเปิ้ลจะแสดงกัน นี่ ไอติมวัดมงคลนิมิต โอ้ย ตกตก ไอติมลุงหอมอ๋อตากล้อง
นี่ไม่จ่ายบอก
ฮะ
จ่าย
เปิ้ลเปิ้ลบัดจ่ายครับเปิ้ลบัดจ่าย
จ่ายตังค์แล้ว
เปิ้ลจ่ายตังค์แล้วแล้วก็เปิ้ลเปิ้ลหื้อกิน เปิ้ลบัดจ่ายจ่ายเปิ้ลหื้อกิน เอาเลยครับเอาเลย มาเดี๋ยวจีมพอมาพี่ อืมสุดยอดอ่ะอร่อยมากอ่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องกินบ้าง อ้าวตากล้องกินโชว์หน่อยนะ อร่อยป่ะ
ประธานมานี่เลยประธานใหม่
สุดยอด นี่บรรยากาศ โอ้โห ครับหลังจากดำหัวพ่อเลี้ยงคำจันบุญแล้วนะครับเปิ้ลกำลังเตรียมการแสดงนะครับวันนี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
มีหลายหมู่บ้านนะครับที่มาทำการแสดงนะครับผม
แม่จะเราก็มานะครับ แม่จะเราก็มานะครับ
เอามะม่วงวิดีโอครับวิดีโอเอามะม่วงหน่อยเนอะ นี่ อันนี้อันนี้ขออนุญาตเอาสองอันรวมเหมือนเดิม
ค่ะ น้ำร้อนหน่อยหนึ่งน้ำร้อนน้ำหน่อยหนึ่งอ่ะ
อาราดน้ำหน่อยหนึ่ง
นี่นะคะ
อ่ามาบอกใกล้ๆแต่กล้องนี้
ค่ะ นี่ค่ะนี่มาตาบาทของกรมอสมหมู่สามค่ะแม่ปลาใต้เนาะ
โอ้โห อสมหมู่สามไม่ปะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ มา อืม
เอฟซีทั้งนั้นนะคะ
ครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลย มาได้ห้องไป เอฟ ซี หน่อย
ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับจากรดน้ำดำหัวพ่อคำนะครับ
ครับกับบรรยากาศตอนนี้นะครับนักรำ นักรำเพิ่งกำลังแสดงนะครับเปลี่ยนกันแสดง
ก็ขอเชิญนะครับ เราจัดเตรียมโต๊ะไว้ด้านล่างนะครับ
แต่ละชุดแต่ละชุดนะครับแต่
จัดเตรียมโต๊ะไว้ด้านล่างนะครับ
บัตรสามารถที่จะถ่ายก็บอกได้นะครับผมว่า
จะเป็นข้าวดอกดอกไม้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ
มันติดเสียงเพลงนะครับผม กับบรรยากาศการแสดงนะครับผมแต่ละหมู่บ้านที่นำมาร่วมกันนะครับหลากหลายหลายที่หลายต่างนะครับหลายหมู่บ้านเอามาร่วมกัน แม้กระทั่งฝั่งพม่านะครับผมบ้านแม่แปะพุทธานก็นำการแสดงมาร่วมนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปอู้กับพี่น้องตัง ฝั่งพม่ากันพ่องนะครับผมเพราะว่าวันนี้เขามากันนักกันหลาย
นะครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่พี่น้องต่างประเทศเปิ้นมาก่อนบ้านผู้เลี้ยงคำจันบูรณ์นะวันนี้นะ เปิ้นข้ามต่างประเทศผู้นามานะ ต้องเราคู่ข้ามหลายปุ่นบินข้ามมาแต่เจ้า ห่อนเครื่องบินหัวป๊อกอยู่เพื่อสนามหญ้าเพื่อครับ พอเตะนี่มีแต่คนหล่อๆทางนั้นนะมานี่เออ แต่ แต่เจ้าเดินทางมากี่โมงครับประมาณตีสี่ป่ะ
ประมาณเจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมงนะครับเครื่องบินนี่เร็วนะครับมาถึงปุ๊บเอาหัวปักที่ดินตั้งอีเลยเอากระไดลงอีเลยลงได้เลยนะครับโอเค มา ขอบคุณครับ ครับก็เป็นบรรยากาศ
เอาละไม่เป็นไรนะครับ
ภายในงานนะครับผมกำลังนั่งชมกันอยู่
ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณนะครับผมนี่
ก็เรียนเชิญนะครับกำนันธวัฒน์นะครับ
เกิดเกิดเรอ
กำนันธวัฒน์ธรรมเวชนะครับกำนันตำบลแม่ปะ
พูดว่ามีเวทีใหญ่นะครับ
มอบรางวัลให้กับนางรำหมู่สิบ
เดี๋ยวสักกรรมอย่าไปเต้นนี่ก่อนเนอะเวทีใหญ่ปุ่นนะ
นะครับ กำนันธวัฒน์นะครับ
เออ เวทีใหญ่ปุ่นไง
อยู่นะครับ อ่าเรียนเชิญครับกำนันครับ
ตอนนี้เพื่อกำลังรำกันเป็นเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็
มอบรางวัลให้กับนางรำหมู่เจ็ดเลย หมู่เจ็ดนี่ไม่ได้ประกวดว่าสาวนะครับแต่ถ้าแก่นี่
แล้วก็มอบรางวัลให้แก่นักรำ ครับสำหรับพิธีของเปิ้ลนะครับผมก็จะมีนางรำมารำเรื่อยๆนะแล้วสกรรมเวทีรำวงเปิ้ลก็จะเล่นนะครับส่วนผมจะกลับแล้วนะครับเพราะว่า อ่า งานบุญทางบ้านยังมีอยู่สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผมปากันในคลิปหน้านะครับผมกับสวัสดีครับ